ไส้กรอกปิ้งเสร็จแล้ว นี่นะคะ ข้อดีของการเอาใบตองรองพี่น้องเอ๋ย ดูเด้อ เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ค่ะ เป็นไงจ้า ระอุสุกเลยเด้ กินข้าวกันเด้อค่ะเด้อ ฝั่งนี้เด้เป็นจั่งใด เบิ่ง ฝั่งนี้ก็สุกงามอยู่ค่ะ งามอยู่เด้เนาะ แต่ฝั่งนี้สุกดี เดี๋ยวเอาฝั่งนี้อีกจักหน่อยก่อน ค่ะ อุ่น อันนี้พลิกกลับคืน เอาออกโลด <laughs> ไม่ยากหลาย อ่ะ จักหน่อยนะคะ ย่างอีกน้อยหนึ่ง ได้ที่ สิพามาเบิ่งค่ะ ปานทอดแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ชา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 อยู่ในใบตอง ชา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 อยู่ในใบตองเลยบัดนี้ หอมระอุ